สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel
WatchWhy Channel
วันนี้มากับการ Reaction เอ็ม วี เพลง เรียกว่ารักได้ไหม
เรียกว่ารักได้ไหม
Gemini Fourth จ้า
เย้ เย้ได้ดูแล้ว
เออ
กลั้นมาตั้งนานทุกคนยังไม่เคยฟังเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืม ครับ ครับผม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะครับ
ครับผม
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ดูกันเลย ว้าว
โอ้
นี่คือฟังดนตรีแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเพลงที่ชอบ ชอบดนตรีอะไรแบบนี้
แค่ดนตรีขึ้นมาก็เพราะแล้วอะ
<laughs> ก็ชอบแล้วอู้หล่อจังเลย เป็นคุณบรรณารักษ์
อยู่ก็ทำอะไรไม่ถูก
บ้าบอ จังหวะตกหลุมรักเวอร์
อยู่ก็พูดอะไรไม่ออกแค่เธอยิ้มทำไมต้องเขินแบบนี้ อยู่ก็เพิ่งจะมาคิดถึง อยู่ก็ซึ้งเวลาได้ยินเพลงที่เธอกับฉันเปิดฟังให้ฉันเป็นอะไร
เออ
มันเกิดอะไรแค่มีสักทีมันโดนแผ่นดินไหว
น่ารักจัง
แต่เมื่อวานก็ยังไม่มีอาการวันนี้มันคืออะไร เรียกว่ารักได้ไหมไม่ผิดใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ว้าวเพราะจังเลย
ใจมันสั่น
อู้
ได้เจอหน้าทุกวันทำให้ฉันคิดถึงอีกแล้ว
เพราะ
เรียกว่ารักได้ไหม
อู้
ช่วยหน่อยได้ไหม
หล่อมาก
คิดว่าเธอไม่ใจด้วย
อู้
เข้าใจ
เพลงเพราะมาก
ที่ นั้นคิดอะไร เรียกว่ารักได้ไหมเธอ
โห เพลงเพราะมาก
อยู่ก็นั่งรอคุยกับเธอทั้งเช้า อยู่ก็นั่งยิ้มคิดถึงเรื่องของเรา เหงาใจทุกทีเวลาเธอไม่ตอบสักทีไม่กี่วิขอดูที่สัก
<laughs>
มันเกิดอะไรข้างในสะเทือนโดนแผ่นดินไหว
ผัดกันยืมผัดกันยืม
ยังไม่มีอาการตอนนี้เป็นไป
แนะนำหนังสือกันไปมา
ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใจมันสั่น
ชิชิ
ได้เจอหน้าทุกวันทำให้ฉันคิดถึงอีกแล้ว
โอ้ยเริ่มแบบเข้ามาใกล้กันเลยเลย
เรียกว่ารั ได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหมอยู่กับเธอใจด้วยเข้าใจ ที่เป็นนั้นคิดอะไร เรียกว่ารักได้ไหมเธอได้ไหมไม่ผิดใช่ไหม
น่ารัก
ใช่ใช่ไหมใจมันสั่น ไม่ฉันรักทุกวันทำให้ฉันคิดถึงอีกแล้วเรียกว่ารักได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหมอยู่กับเธอ
ทำนองติดหูมากเลยอะ
เข้าใจ ที่เป็นนั้นคิดอะไร เรียกว่ารักได้ไหมเธอ เรียกว่ารักได้ไหมนะเธอ
เอ้ย
This is this love
ฟินเวอร์ ตอบค่ะ ตอบค่ะ บ้าบอเขินว่ะ
น่ารักอะเขา เลิศมากจบไปแล้ว
ว่า นั่นไงบอกแหละว่าดนตรีอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นเพลงที่เราชอบชัวร์คือจริงทุกคนเพลงเพราะมาก
จริง จริงแต่แต่นี่อีกอีกอันหนึ่งที่รู้สึกชอบก็คือเราเราว่า mood มันอบอุ่นมากเลยอะคือ
อืม ด้วยสีนะ
ด้วยสีแล้วก็บรรยากาศแบบ
มัน warm warm
library อะไรเงี้ยทุกคน
อืม
แล้วแบบเอาตรง ฟังฟังเพลงดู เอ็ม วี อะแล้วเหมือนมันมีกลิ่นกลิ่นแบบ กลิ่นหนังสืออะนึกออกปะ
หนังสือ
คือแล้วมันแบบให้ให้ให้
เออ
mood แบบ cozy cozy ผ่อนคลาย
เออเออเออใช่
บวกกับ sound ดนตรีมันค่อนข้างที่จะแบบ relax อะเนาะ
จริงแล้วเพลงมันเป็น
หวานแบบ
หวานแบบความหมายบวกก็เลยได้ energy บวกอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกว่าเป็นความรักที่แบบสมหวังอะนึกออกปะ
จริง จริงจริง และด้วยโทนเสียงของทั้งสองคนอ่ะทั้งเจมีไนน์และโฟร์ทอ่ะ
เข้ากันมาก
เขาเป็นคนที่แบบโทนเสียงอบอุ่นแบบละมุนละมุนชวนฝันอะไรอย่างเงี้ย
จริง จริงเป็นเป็นเสียงแบบ กว้างๆอะอธิบายไม่ถูกฟังแล้วมันแบบให้ความรู้สึกแบบเนี้ย
อืม
<laughs> นึกออกไหมมันแบบฟังแล้วแบบเออมันเป็นเสียงแบบกว้างๆฟังแล้วรู้สึกสบาย
ใช่
เออแล้วน้องทั้งสองคนอ่ะมีความ เข้ากันน่าจะด้วยแบบการทำงานด้วยกัน
เนาะ เนาะความสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออแล้วแบบพอมาร้องด้วยกันอ่ะมันก็แบบยิ่งเข้ากันมาก
และเคมีเคใจคือดีมาก
เคมีเคใจคือดีมากๆอยู่แล้วเนาะ
เอาตรงคือเขินอยู่กับการที่แบบว่ายืมหนังสือกันไปมาแล้วก็แบบ
จริง แล้วแบบแอบสอดจดหมายน้อยในการแบบคุยกันอะไรเงี้ยเออมันน่ารัก
เอา น่ารักมาก
จริงซึ่งเอาจริงๆนะเด็กสมัยเนี้ยน่าจะไม่ทำอะไรแบบนี้หรอกปะ
ก็คงก็ก็นี่นี่ว่าเขายังมีอยู่นะแต่ว่าแต่ว่าไอ้ด้วยด้วยระบบการยืมอะนึกออกไหมคือเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นแบบสแกนติดติดแต่เธอแต่ว่าแต่พอเห็นใบยืมอะแล้วมันนึกถึงตอนเรา
เออเออเออ ติดติด มึงคิดถึง
<laughs> นึกถึงตอนเราแบบเด็กๆอะทุกคน
มึงสมัยประถม
ใช่สมัยประถมหรือบางทีอะ
มัธยมก็ยังมีอยู่
มัธยมตอนมต้นก็ยังมีการเขียนอย่างนี้อยู่อะนึกออกไหม
ปั๊มปั๊มวันที่
ตามวันที่แล้วก็ต้องเขียนว่าใครยืม
เฮ้ยแต่ว่าเตยว่ามหาลัยตอนนั้นยังมีอยู่นะเกษตรอะ
เหรอ
มี
มีใช่ไหม
ที่แบบเขียนข้างหลังแล้วพอหลังๆอะมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบติดติดเออ
สแกนเออเหรอเออนั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าอยู่มหาลัยไม่ค่อย
ไม่ค่อยได้เข้าใช่ไหม
เข้าก็เข้าบ้าง
เข้าเข้าไปอาบแอร์
เข้าเข้าไปตากแอร์เข้าไปทำอาหารหนังสือทำรายงานบ้างแต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันนึกถึงตอนเด็กๆที่แบบต้องเขียนชื่อแล้วก็ยืมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ยืมหนังสือเพื่อไปอ่านเล่นจริงๆตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
และและเราอ่ะแล้วเราก็จะรู้ว่ามีใครเคยยืมหนังสือเล่มนี้บ้าง
เออเออ จริงจริงแล้วมันจะต้องเป็นลายมือตัวเองจริงทุกคน
เนาะแล้วมันแบบเออมันแบบมันเลยแบบ flashback ไปถึงแบบเนาะมันแบบมีความทรงจำ
เออว่ะ จริงพอพี่เตยพูดเรานึกถึงเลยเออมันนานแล้วไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้
เนาะ แล้วแบบมันมันน่ารักตรงที่แบบว่าแล้วชื่อสลับกันสลับกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเออมันดูแบบ
สลับกันสลับกันยืมคืน
ตั้งแกตั้งใจจีบกัน
จริงแต่ว่าแกไม่อยากคุยกันตรงๆใช้วิธีการแบบจดหมายน้อยโรแมนติก
ใช่แก สื่อ ในหนังสือเธอคิดดูดีโรแมนติกขนาดไหนว่าเราจะต้องไปยืมหนังสือเพื่อที่จะแบบได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงเราเราคือ เอ็ม วี ก็คือค่อยๆเล่าเล่าง่ายๆจากคนไม่รู้จักกันจนแบบมารู้จักกันแล้วมันก็ขยับเข้ามาใกล้กันขึ้นเรื่อยๆ
สนิทกันใช่จากที่แบบว่าอยู่ห่างๆกันแล้วสุดท้ายก็มานั่งอยู่ใน
จริง
ชั้น
บล็อกเดียวกัน
ล็อกเดียวกันแล้วก็มาคุยกันเธอน่ารักมาก
อืม น่ารักมากจริงโอ้ยชอบ
ฟิน จริงรู้สึกเพลินมากกับเป็นแบบสามนาทีที่รู้สึกว่าเร็วมาก
เนาะทุกคนเพลินมากแล้วก็เป็นเพลงที่ติดหูเรามั่นใจว่าทุกคนจะต้องไปปั่นวิวแล้วก็ฟังกันบ่อยๆแน่เลยจ่ริงเพลงเพราะมากเลยทุกคนชอบมากชอบเสียงเจมโฟร์อะไรประมาณเนี้ยร้องเพลงแนวๆเนี้ยมัน
ใช เนาะ เนาะ
มันชวน
ชวนฝันอบอุ่นละมุน
ใช่ชวนฝันแล้วแบบสบายหูอะชอบอืม
หวานจริงเคลิบเคลิ้มมากนะครับทุกคนเป็นอีกเพลงหนึ่งที่พวกเราชอบมากจ้ะ
เนาะ จริง รอติดตามผลงานของเจมโฟร์มากๆเลยน่าจะใก่ล้ถึงคอน
ใช
ใหญ่แล้วมั้ง คือคือจำได้ว่าขายบัตรไปแล้วแต่จำวันที่
เอออันอันนี้จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ เอ๊ะเหมือนน้องจะ สิ้นเดือนนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่
จำไม่ได้
ทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ไม่รู้ลงตอนไหน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะรีบมาอย่างเร็วที่สุดเพราะว่านี่ก็แอบ delay มาสักพักหนึ่งแหละ
ใช่ครับผม
นะคะทุกคนก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เจมโฟร์ด้วยนะฝากพวกเราด้วยเดี๋ยวไว้ถ้าน้องมีผลงานอะไรปล่อยออกมาก็จ่ริงๆคือรอซีรีส์น้องมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวเจอกัน
เย้ ใช ใช่ ครับผมวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ใช่ สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย